สวัสดีครับ FC ครับวันนี้ก็มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีข่าวสารมากมายครับที่จะมาพูดคุยแจ้งข่าวสารให้พี่น้อง FC ได้รับทราบรับฟังกันครับ ซึ่งเมื่อ2วันที่แล้วก็บอสโจก็ออกมาประกาศทางเพจนะครับเกี่ยวกับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่ค้าง ค่าจ้างหมอลำครับ ซึ่งยังไม่ได้จ่ายก็เป็นจำนวนเงินที่มากพอสมควร 3-4 ล้านครับสำหรับแอดมินก็มหาศาลนะครับ 3-4 ล้าน ครับก็ บอสโจก็ออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่าจะมีการฟ้องร้อง คนที่ยังไม่ได้จ่าย เพราะเงินมันเป็นจำนวนมาก เรานี่ก็ใกล้จะ ปิดฤดูกาลแล้ว ถึงปิดฤดูกาลแล้วหมอลำเขาก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ ต้องเตรียมงานเตรียมวงไปฤดูกาลหน้า อะไรที่มันเสียเขาก็ต้องซ่อมแซมบำรุงรักษา เราหมอลำ ลูกวงในวงก็ต้องมาเตรียมตัว จัดการแสดงในฤดูกาลหน้าครับก็ต้องมีการมาฝึกซ้อม ก็มีค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เราก็ต้องเข้าใจหมอลำด้วยครับ ส่วนเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานแอดมินก็เข้าใจครับเพราะว่า มันไม่เป็นไปตามเป้า ซึ่ง แอดมินก็เคยพูดไปแล้วนะครับ ในหลายๆคลิปว่าจัดงานจัดการทุกวันนี้มันความเสี่ยงมันสูงครับ มันมีปัจจัยหลายอย่าง 1 ดินฟ้าอากาศ 2 สถานที่ มันหลายอย่างครับ ถ้าไม่มีทุนของตัวเองนี่อย่าไปจัดเลยครับพี่น้อง เชียร์อย่างเดียวดีกว่าครับอย่างแอดมินนี่ก็ เชียร์นักร้องศิลปินเชียร์เพื่อความบันเทิงครับ นักร้องศิลปินก็คือผู้สร้างงานศิลป์ครับ แอดมินก็เป็นผู้ชอบเสพงานศิลป์ ดูเพื่อความบันเทิงครับ แต่ถ้าหากว่าทางวัดต้องการจะจัดหมอลำ แอดมินก็สามารถยกมือเสนอ วงที่แอดมินชอบให้มาทำการแสดงได้ครับก็คือมีส่วนร่วม แบบนี้จะดีกว่าครับ ส่วนจะขาดทุนหรือกำไร ก็เป็นเรื่องของวัดเป็นเรื่องของคนในหมู่บ้านต้องช่วยกันอยู่แล้วครับ เพราะมันหลายคนหมู่บ้านหนึ่งก็คนเป็นพันพี่น้องเลย ออกคนละร้อย200มันก็ได้แล้วหมอลำวงหนึ่งไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับพี่น้อง ครับวันนี้ผมก็มีข่าวสารของอีหลาน้อยกับการเดินทางนะครับมาแจ้ง ให้พี่น้องได้รับทราบอีกเช่นเคยนะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับว่าวันที่10ที่ผ่านมาน้องก็ไปไลฟ์สด กังนำครับกาแม่เฟิร์นครับ บรรยากาศก็อบอุ่นนะครับ แม่เฟิร์นเองก็รักอีหลาน้อยเหมือนกับลูกกระเต่าคนหนึ่งเหมือนกัน เราก็ได้เห็นบรรยากาศบอสจูก็ไปด้วยครับได้เห็นบรรยากาศก็อบอุ่นนะครับ ครับวันที่ 11 นะครับ ตลาดรวยทรัพย์หลังเคหะบางพลีอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ ส่วนวันที่ 12 นี่รอสถานที่นะครับเป็นงานของกำนันแกะพาม่วนครับ ส่วนวันที่ 13 ครับ วัดโนนศรัทธาชุม บ้านอมกง ตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนวันที่ 14 ก็จะเดินทางนะครับหมออีลาหน่อยก็ยังไม่มีคิวงานครับก็คาดว่าจะเป็นวันเดินทางแหละครับพี่น้องเอ้ย ก็ให้กำลังใจนะครับใครเชียร์อีลาหน่อยก็ ให้กำลังใจอีลาหน่อยครับ ใครเชียร์ศิลปินคนไหนก็ ให้กำลังใจคนนั้นครับ ส่วนแอดมินเองก็ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความดูศิลปินดูเพื่อความบันเทิงครับแล้วก็เชียร์หลายๆคนครับใครที่ได้รางวัลคมชัดลึกในปีนี้แอดมินก็ ดีใจด้วยครับ ครับอีกศิลปินคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ เพราะว่าในช่วงปีนี้นะครับรู้สึกว่าจะแรงดีไม่มีตกจริงๆนะครับสำหรับซอแอนแอนอรดีครับกับบอยศิริชัยใจเกินร้อยเกินร้อยจริงๆนะครับ ซึ่ง จะหาข่าวเกี่ยวกับแอนอรดีกับบอยศิริชัยมาพูด มาเล่าให้พี่น้องฟังนี่หายากมากครับเพราะว่า วงนี้เขาไม่ค่อยสร้างประเด็นครับ ส่วนใหญ่งานที่ติดตามได้ก็จะเป็นงานแสดงครับที่ ชัดเจนและเห็น กันโดยตลอดก็คือส่วนใหญ่ก็เราจะได้ติดตาม แต่แค่งานแสดงแหละครับแต่ชีวิตอย่างอื่นเราไม่รู้ครับเพราะว่าเขา เรื่องนี้เขาจะไม่ค่อยมีข่าวนะครับพี่น้อง ครับวันที่ 11 ใครเป็น FC ของซอแอนนะครับวันที่ 11 มหกรรมของกินของใช้นะครับ มหกรรมของกินของใช้มากมายครับวัดปราสาทอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ อำเภอเมืองนนทบุรีนะครับ จังหวัดนนทบุรีครับ ส่วนวันที่ 12 นะครับ วัดแหลมแคตำบลหน้าประดูอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับ งานของซอแอนนี่บอกเลยว่า แน่นตึ๊บพี่น้อง วันหนึ่ง2 งานก็มี วิ่งวันละงาน2 งานครับงานของซอแอนนี่แบบบอกเลยว่า เยอะจริง แน่นแน่นยันปีหน้าพี่น้อง ครับส่วนวันที่ 13 นะครับ เป็นงานรับเชิญนะครับแอนอรดีแต่ว่ายังออกฝาก FC ของแอนอรดีนะครับ ก็ถ้าใคร อยู่ใกล้ๆก็ไปให้กำลังใจแอนอรดีกันแล้วก็ไปชมบรรยากาศสนุกสนาน แอดมินได้ติดตามแอนอรดีมาจาก สักพักหนึ่งครับ ส่วนใหญ่เพลงของแอนอรดีนี่จะเน้นไปทาง entertain ทางสนุกครับ เพราะฉะนั้นงานมินิคอนเสิร์ตงานแสดงงานโชว์ตัวนี่บอกเลยว่าเด็ดสุด เด็ดจริง สุดติ่งกระดิ่งแมวพี่น้องเลยสนุก เป็นงานสนุกครับถ้าแอนอรดีมานี่บอกเลยว่าสนุกเพราะมีแต่เพลงสนุกสนุกมา entertain คนดูครับ นี่แหละครับข่าวสารที่นำมาฝากเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำครับ ก็คมชัดลึกอวอร์ดก็ใกล้ เข้ามาแล้วนะครับ ก็เหลืออีกวันสองวันนี่ก็จะประกาศผลแล้ว พี่น้องใครเชียร์ใครก็ ทักมาใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิป มาพูดคุยกันนะครับ ส่วนแอดมินเองเชียร์ทุกคนครับ ให้กำลังใจทุกคน เพราะว่าแอดมินเป็นผู้เสพงานศิลป์ครับ ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ส่วนนี้ข่าวหนึ่งเป็นข่าวรอบโลกนะครับ เกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองประเทศไทยครับ เหตุบ้านการเมืองนะครับ เกี่ยวกับ สงครามนี่แหละครับ ที่อยู่น่าจะใกล้ๆบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นอินเดียกับปากีสถานนี่แหละครับ พี่น้อง ล่าสุดเหรอ สัตว์กันนัวตุ้ยแล้วครับ พี่น้อง แอดมินก็เคยพูดไว้แล้วว่าพวกแขกนี่เขาไม่ลำลีลีลาแล้วครับ แรงมาแรงไป ตอนนี้ก็นัวตุ้ยแล้วครับ ไม่รู้จะจบแบบไหนต่างหาก เคียก็มีนิวเคลียร์ครับ ปากีสถานก็มีนิวเคลียร์ เราก็อยู่ทวีปเดียวกันก็เราด้วยครับพี่น้อง น่ากลัวนะครับ นิวเคลียร์ถ้ายิงขึ้นไปถ้าตกลงถึงพื้นนี่ ความเสียหายมันเป็นบริเวณกว้าง แล้วผลกระทบที่ตามมาก็คือ น้ำดื่มอาหารทุกอย่างกินไม่ได้เลยพี่น้องเลย เพราะมันเป็นสารเคมีหมด นี่แหละครับ คือความน่ากลัวของนิวเคลียร์ แอดมินก็ หวังว่า ทั้งสองชาติจะตกลงกันได้ จะเจรจากันได้ สหรัฐเองก็ไปไปมาอเมริกาก็ไม่ค่อยอยากยุ่งแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นการยุ่งที่ไม่ได้เงินครับ พอยุคของทรัมป์นี่เงินเป็นที่ตั้งครับ ถ้าไปยุ่งเราไม่ได้เงินทำไม่ยุ่งครับ นี่แหละครับ คือปัญหา ที่มันเกิดขึ้น โดนัลด์ทรัมป์นี่จะยุ่งเฉพาะเรื่องเงินครับ เอาเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง การไปยุ่งกับ อินเดียกับปากีสถานนี่มันไม่ได้เงิน มีแต่จะเสียเงิน เพราะว่าทรัมป์ก็เลยไม่อยากสนใจนี่แหละครับ ก็รอดูกันต่อไปครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป แต่ล่าสุด ตุรกีปากีสถานนี่ก็สอยเครื่องบินอินเดียร่วงไป2ลำครับ อินเดียก็ ไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับก็สอยเครื่องบิน ปากีสถานร่วงไปหนึ่งลำเหมือนกันครับ นี่แหละครับมันเริ่มจะแบบ เอาคืนกันไปเอาคืนกันมานี่แหละมันก็จะเริ่มจะบานปลายพี่น้องเลย ก็คอยดูกันต่อไปครับ แอดมินก็จะติดตามข่าวสาร มาเล่ามาสู่พี่น้องฟังอีกเช่นเคยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แอดมินด้วยครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่กดติดตามให้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ